สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านิดภูมิใจค่ะ
อ่ารีวิวผมทานรถนะ
น้องๆนิสสันค่ะนิสสันพามาเลี้ยงข้าวค่ะ น้องนุ่นแล้วก็ผู้จัดการใจดีมากค่ะ
นินิสสันปานนะ
นิสสันปรานบุรีนะคะ สนใจออกรถที่นี่โปรโมชั่นดี ของแถมเยอะ โทรมาที่เบอร์นี้ได้นะคะนิสสันปรานบุรีค่ะ
ครบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำ
น้องนิสัยดีทุกคนค่ะ วันนี้พามาทานข้าวค่ะ อาหารอร่อยค่ะ วันนี้ที่บูด้าเบย์ค่ะ บูด้าเบย์อาหารทะเลสดค่ะ เอาเอา
นี่เลยค่ะ
น้องนุ่นแล้วก็ผู้จัดการ ผู้จัดการชื่ออะไรก็ไม่รู้
จัดการดี
เบียร์ครับ
เบียร์นะคะอ่าติดต่อนี้ได้นะคะ
ครับ
จะออกรถนิสสันที่ปรานบุรีเท่านั้นนะคะขอแนะนำค่ะ
และเติมน้ำนะคะ
รถมีทุกรุ่นค่ะ รุ่นท็อปออกมาใหม่แล้วก็
อันไหนนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกยา อร่อยอร่อย ไม่เป็นไรนี่
ตักถึงไหมสลับ
อร่อย จริงพี่
แนะนำค่ะ น้องๆนิสัยดี บริการเป็นกันเองค่ะ นิสสันที่ปรานบุรี ติดต่อน้องนุ่นได้ที่เบอร์นี้ ผู้จัดการเบียร์ค่ะ เบอร์นี้นะคะ